ครับ กับผมนายวสันต์จันทศรนะครับทำการเกษตรมา 25 ปีนะครับทำผลิตผักปลอดภัยออกสู่ตลาดนะครับ บางครั้งก็ประสบปัญหาด้านการตลาดบ้างนะครับ อยากเห็นชุมชนพัฒนานะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เพื่อให้เกษตรกรในชุมชนได้มีรายได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
ชื่อพัทยาจันโลนะคะ เป็นเกษตรกรจังหวัดราชบุรีค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ตอนนี้ปลูกข้าวโพด8แถวอยู่นะคะ อยากมีตลาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักข้าวโพด8แถวของจังหวัดราชบุรีค่ะ ข้าวโพด8แถวมีลักษณะเหนียวนุ่มอร่อยไม่ติดฟันค่ะ
ครับผมไมตรีพงอินเป็นเกษตรกรในโครงการพระราชดำริข้าวชะงุม ปัจจุบันเรานำผลผลิตไปจำหน่ายที่โครงการพระราชดำริข้าวชะงุมทำให้เรามีรายได้ทุกวัน ส่งผลให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้น
สวัสดีค่ะ ชื่อโสภีบัวผันนะคะ เป็นประธานแปลงใหญ่ปลูกพืชสมุนไพรด่านทับโกค่ะ ถ้าเราพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ จะทำให้เกษตรกรในชุมชนมีอาชีพที่มั่นคง ไม่ต้องออกไปหาตลาดข้างนอก ปลูกเองขายเองในชุมชน